เจอฝรั่งบ่อยมากแต่ไม่กล้าไปทักเลย กลัวหน้าแตก พลอย Englishsmile by มาดามอิตาลีพูดอังกฤษอย่างมั่นใจกล้าใช้อย่างมีเสน่ห์ห้าวิธีนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ในทุกๆบทสนทนากับฝรั่งนะคะ เริ่มเทคนิคที่หนึ่งค่ะคำพูดแรกพูดให้ชัดออกให้เต็มเสียงนะคะ คุณจะมา good morning เบาๆไม่ได้ hi hello เบาไปนะคะ เวลาทักคุณต้องมีความตื่นเต้นกระตือรือร้นนิดนึงนะคะ พูดไปเลยว่า good morning, good afternoon or good evening เวลาพูดอย่าลืมเชื่อมเสียงนิดนึงค่ะ Good morning, good afternoon, good evening ไหนพูดตามสิคะ เทคนิคที่สองนะคะทำแบบนี้เขาอยากจะคุยกับคุณค่ะสาม step ที่พลอยใช้นะคะก็คือ smile, eyes and vibes. Smile, eyes and vibes ครั้งแรกที่เจอฝรั่งนะคะ ยิ้มไปก่อนเลยค่ะ การยิ้มเป็นการผูกมิตรบอกกับเขาให้รู้ว่าเราเป็นคนเป็นมิตรนะคะ คุยกับฉันได้ค่ะ Smile, eyes eyes ก็คือการ look at their eyes มองเข้าไปในตาของฝรั่ง เวลาที่เราคุยกับคนไทยนะคะ ถ้ามีอายุมากกว่าเราไม่ค่อยกล้ามองตาเขาใช่ไหมคะ แต่ฝรั่งไม่ใช่นะคะ นี่คือวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เราต้องมองเข้าไปในตาของผู้พูด ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม และอย่าลืม vibes vibes vibe ก็คืออารมณ์พลังงานดีๆ ที่คุณส่งไปให้เขา คุณอย่ามาคิดว่า เฮ้ย เขาจะตัดสินฉันหรือเปล่าหรือยังไงงี้ การที่เราคิดไปก่อนนะคะ มันทำให้เราไม่มั่นใจโดยอัตโนมัติ ดังนั้นหันด้านที่ดีที่สุดของคุณให้เขาไปเลยค่ะ ส่งพลังดีๆออกไปนะคะ เทคนิคที่สามนะคะ ถ้าคุณทำได้เขาจะไม่ลืมคุณอีกเลย นั่นก็คือการจำชื่อเขาให้ได้ค่ะเราจะจำชื่อคนได้ถ้าเราตั้งใจจำดังนั้น คุณต้องตั้งใจจำค่ะ สมมติง่ายๆนะคะ มีชื่อนักธุรกิจคนหนึ่งค่ะ ที่ถ้าคุณจำชื่อเขาได้ คุณจะได้สิบล้านบาท คุณจะจำชื่อเขา แม้ว่าคุณจะหลับก็ตาม จริงไหมคะ ดังนั้นการที่เราตั้งใจจำชื่อใคร เราจะจำชื่อคนนั้นได้ มันก็เป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับคนฟังค่ะ เทคนิคที่สี่นะคะ อย่าทำแบบนี้คุณจะดูแย่มาก ฝรั่งอะค่ะเขามี privacy สูงมาก ดังนั้นเขาเคารพความเป็นส่วนตัวของกันและกัน เขาจะไม่ถามกันนะคะว่าคุณมีแฟนหรือยัง คุณแฟนผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณอายุเท่าไหร่ คุณแต่งงานหรือยังเนี่ยค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวมากสำหรับคนที่ยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเลี่ยงการถามแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วให้ใช้ประโยคง่ายๆ วันนี้ถามสิคะว่าเขาเป็นไงบ้าง How was your day? How was your day? สอง ชมสักหน่อยค่ะ I like your outfit ฝรั่งที่ทำงานเล็งมานานอยากจะคุยด้วย I like your presentation. You did a very good job. นี่คือการเปิดบทสนทนาที่smooth สุดๆค่ะ สาม เจอคนแปลกหน้าบ่นเนียนๆค่ะ Oh, the weather is so hot, isn't it? หรือ How do you like the weather in Thailand? How do you like the weather in Thailand? เฮ้ย คุณชอบอากาศของประเทศไทยป่ะคะ คือเขาก็ต้องบ่นแหละว่าไม่ชอบมันร้อนใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้อยากรู้เราอยากคุยด้วยค่ะ ใช้ conversation starter สามประโยค เลือกใช้นะคะ หนึ่ง ถามไถ่ทุกข์สุข สอง ชมเขาค่ะ สาม บ่นเนียนๆ เทคนิคที่ ห้า ทำแบบนี้เขาอยากจะคุยแบบยาวๆค่ะ มีมาให้ สาม ประโยคด้วยกันนะคะ คุณอยู่ประเทศไทยมานานไหมคะ How long have you been in Thailand? How long have you been in Thailand? อาหารไทยที่คุณชอบที่สุดคืออะไรคะ What's your favorite Thai dish? What's your favorite Thai dish? อะไรที่คุณชอบที่สุดในการอยู่ประเทศไทยคะ What do you like most about living in Thailand? What do you like most about living in Thailand? สามประโยคนี้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าบทสนทนาของคุณจะมีเสน่ห์ทันทีค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า เทคนิคที่จะทำให้การเปิดบทสนทนาของคุณสนุกสนานและมีเสน่ห์ค่ะ ตอนนี้พลอยอยากถามคุณว่าคุณจะได้ใช้บทสนทนาพวกนี้ตอนไหนบ้างคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ใต้วิดีโอนี้ ติดตามข้อมูลดีๆ เพื่อ up skill การพูดภาษาอังกฤษของคุณได้ทุกช่องทางนะคะ Have a nice day. See you later. Bye. สาม step ที่พลอยใช้นะคะ ก็คือ smile สาม step ที่พลอยใช้ก็หนึ่งสองสามมุดง่ายๆนะคะ คุณหนึ่งสองสามโอ้โหตัดยิบเลย
Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Until the fellas.